โอ้ยเบิ่งเขาโอ้ยเขาใหม่ๆแล้วพี่น้องโอ้ย
เอาอันพออันลอยเลยไปเพิ่นถือแน่น
มันนี่เขาใหม่ๆเด้อหาจำ
ปลาเผามา
เอานี่ปลานี่
ย่าง
อันนี้ปลาเผาบ่นี่
ย่ามเที่ยงกินปลาเผาโอ้ยให้กัดมือเด้อ
เผาแบบนี้เลย
โอ้ย
เอาให้เพิ่นแหน่
ทานไฟมีเลยนะ
เบื่อบ่กูบ่า มามามาครับมาโอ้ยนี่คือน้องแหนเพื่อนผมยืนครับเด้อคลิปของผมนี่ ปี 2 กำลังเฮ็ดคลิปนี่
ปลาเยอะๆ
ปลาใหม่โอ้งามๆปลาคอใหญ่อ๋อดูจากสาดิใส่มันก็โอ้ย
ทานออกน้ำแหน่ บ่ให้กินได้นั่นให้ถือไปซื้อ
มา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  ไอ้คนเด้อกินกันเยอะแตก นี่ อีสานเฮากินจังซี่อุ้ยคือ <laughs> กมันนะกู
เอาปากมาขูดเลย
โอ้ยมันโยดลงแล้วพี่น้องมันอยากให้เฮากินแห้งเว้ย
ต้องเสียผูเป็นแสบเนาะ อ้าวกัน
บ่แซ่บว่าสิกินบ่
พักแล้ว
มาข้างนะนั่งข้างนะ บ่คักเลยเหรอเอาที่อันมาในพัก
หลุดทุ่ง
มาพี่น้องเฮาเอาขี้หมกแต่ละไปเดี๋ยวฉีดแล้วพี่น้องเด้อ จำบักเขือกันเด้อ
จำเป็นหน่วยเลย
ปลาเฮาแล้วใส่ซะเนาะ
คือเดี๋ยวที่ม่อมๆมาหนึ่งบาท
จำเป็นหน่วยนะ นั่นแล้ว
อืม
เอ้ย
ดาราช่องเพีย
จะแสบแห้ง
เดี๋ยวแทงเว้ย
แก้วหวาน
จนนี่เบื่อเว้ย
<laughs>
เบิ่งเนี่ยเบิ่งลุงเล่แน่เขาจะว่าได้หวานเขาเห็น
กินเขาแล้วฟังเพลงผมเนี่ย
เบิ่งนอนนำแน่
ผมจะร้องเพลงให้ฟังจังหน่อย
กินก่อนกินก่อนสิ
เอาก่อนเอาก่อน
สวัสดีแวะเข้ามาเบิ่งเพิ่นกินข้าว
นี่ปลาครับมันจะเอาใส่มันบ่
แบบ
ทุบบ่ล่ะครับ
อีสานครับแบบลูกทุ่ง
โชคหน้า
เพิ่นสูบปลาอยู่ทุ่งหนองแฮด
มันเลย
บ้านสีทองอำเภอน้ำยืนเบิ่งแหน่เพิ่นกิน กินเป็นตาแซ่บหลาย
หมอ
คมมาใส่มาบีม
พอดีผมมาเห็นเพิ่นพอดี ได้โอกาส
สดตุ้มพักก่อนเอามาแต่มันในบ้าน
นะ ปาโถ
เอานี่แน่น่ะ
น้ำส้มผัก
บ่ายสามแสบอยู่อัน
ใส่ระบบใส่ระบบ
โอ้ยแซ่บแม่งเลยพี่น้องเลย นี่นี่นี่ปลาโบ้
มาเด้อครับพี่น้อง พุ่นน่ะ
กินให้ส้ม
กี่ปลา
กินแซ่บเนาะเขาจนเบิดเนาะ
อืม
เบิดทิพนึงเลย
อืม กำลังเสีย
ไอ้ว่าเขานี่
มันเบื่อได้แซ่บอีเลย
หมอไทยบ่ได้กินดอกเออ
ไม่ยังหรอก
ของเฮาบ่
ปีใหม่
เบิ้งหุ่นเนื้อปลาครับ ผมวางมันมาไหนเนาะ
โอ้กินข้าวแซ่บเบิดทิพเลย
กินแบบลูกทุ่งแห้งเนาะ สมัยเก่า
ได้บ่ายสาม
ผักแล้วมันเขาเด็ดอย่างวะ
กินกับเพิ่นนะสองคนผู้ลม
พี่พญเพชร มันมาฝากลูกหลาน เอาสีทอง
แก้ว น้ำพริกกับน้ำพริกสูตรเด็ด เพิ่งพูดอ่ะ
หมอนี่กินคือหิวไปจังเลยเนาะกินเป็นแต่แซ่บของหลานเลย
อาหารอีสาน
เขาจะบ่ายผมเนี่ย เขาเฮียไว้ปากอร่อยด้วยครับด้วย
สุดยอดเลยครับ การกิน
เอาเบิ่งยอดวิวเด้อสิมีจักวิว
ครับถ่ายไป ครับท่านเด้อ
เออ
เรียกว่าผมเบิร์ดเด้อ
หมอไทยคลิปดูบ่มีสิกิน ไม่เด้อ
เออมันจังเย็นน่ะ
จับอีหลีขี้หมกกับพวกขี้หมก
เทมาใหม่
ตั้งฮ้อนเถอะ มันหนาวมันเป็นสิละ
เฮ้ย แล้วก็ไปเฮ็ดมาหามาอีกหากินแล้วแล้วบาด
ถุงนี้ของไผนี่ของยายป้อมเจ้า
โอเคครับ
ยายป้อมอะไรบ่
ครับ
เปิดเบิ่งว่า
ยายป้อมเอาไปหรอบ่อาหารแมว